เมื่อเวลา 12:35 น.ของวันนี้ค่ะ 29 สิงหาคม 2568 นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาล เพื่อมารอฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ และทันทีที่มาถึงค่ะ นายกยิ้มและโบกมือทักทายสื่อมวลชน ทั้งไทยและต่างประเทศ ที่รอติดตามการแถลงข่าว พร้อมสวมชุดสูทสีดำ และใช้รถยนต์ส่วนตัว ทะเบียนพพ267 ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัย ในกรณีคำร้องที่สมาชิกวุฒิสภา 36 คน ยื่นคำร้องผ่านประธานวุฒิสภา ขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธาร สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 อนุ 4 ประกอบมาตรา 160 อนุ 4 และอนุ 5 หรือไม่ กรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธาร กับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชาค่ะสำหรับความคืบหน้าค่ะจะรายงานให้ทราบต่อไป ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN